สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับเอิญในรายการนายอำเภอพาเที่ยว รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวในแต่ละอำเภอของจังหวัดมหาสารคามค่ะ และตอนนี้นะคะเอิญก็อยู่ที่อำเภอวาปีปทุมนะคะ ซึ่งด้านหลังของเอิญนะคะก็คือ รูปปั้นของการละเล่นกองยาวนะคะค่ะ และวันนี้นะคะเราไปติดตามชมกันเลยว่า ท่านนายอำเภอวาปีปทุมนะคะ จะพาพวกเราไปเที่ยวที่ไหน ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชัชวาลประธานนท์นายอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม การท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอวาปีปทุมมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับ แต่ในวันนี้นะครับกับผม จะนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นโบราณวัตถุนะครับสำคัญซึ่งเป็นของคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอวาปีปทุมมาโดยตลอด มาให้ท่านทั้งหลายได้มาท่องเที่ยวกันนะครับ
หลวงปู่สุนทรสาธุกิจที่ได้มาสร้างพระพุทธรูปใหญ่ ตรงนี้เป็นที่นับถือของ ชาวบ้านในละแวกนี้และ หลายต่างจังหวัดที่เข้ามาสักการะความศักดิ์สิทธิ์ก็เกี่ยวกับความมนต์ขลังต่างๆ ทุกวันทุกครั้งที่สวดมนต์เจริญภาวนานี้จะขออธิษฐานถึงหลวงปู่ทุกครั้งให้ขอให้ช่วย จะทำอะไรให้มันสำเร็จโดยง่าย แต่ที่ทำมาทุกครั้งก็ผลสำเร็จก็เกิดขึ้นทุกครั้ง
หลวงปู่สุนท่านมาสร้างพระเจ้าใหญ่จึงพาญาติโยมนี่เอาก้อนหินขึ้นมาแล้วก็ปูนฉาบไว้
ศิลาแลงนี่อยู่นี่อยู่แล้ว
นะครับ อยู่แล้วครับแต่มันกระจัดกระจาย นะครับมันพังทลายลงไปท่านหลวงปู่นี่นำมาบูรณะใหม่ในปีพ.ศ. 2495 หลวงปู่สุนจึงมาสร้างพระเจ้าใหญ่ขึ้นมาครอบตรงกลางนี้ ประกาศให้คนไหนที่มีเครื่องรางของขลังมีอะไรก็เอามาไว้ใต้ฐานพระเจ้าใหญ่
จึงเป็นที่เคารพบูชา
เคารพบูชาเป็นจุดศูนย์กลางของตำบลเสือโก้ก นะครับ
กู่บ้านแดง ก็สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 18 เป็น ศิลปะของขอม แบบบายนคือจะเป็นรูปปราสาทสามหลัง ตั้งอยู่บนฐานเดียวกัน ประติมากรรมที่สร้างขึ้นเป็นรูปหินทรายศิลาแลง ปราสาทหลังที่ใต้ก็จะเป็นที่ประทับพระพุทธรูปนาคปลกองค์ประธาน ตั้งอยู่ตรงกลางทางกรมศิลปากร ได้ทำการขุดแต่ง ใหม่เมื่อปี 2542 เมื่อปีนั้นได้ขุดพบพระพุทธรูปนาคปลกองค์ประธาน ปัจจุบันนี้นำไปประดิษฐานที่วัดอินทรามบ้านแดง เป็นโบราณสถานที่สำคัญเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งเรียนรู้ของอำเภอวาปีปทุม
ตรงที่เราอยู่ตรงนี้คือวัดสะแคนบ้านแคนตำบลแคนอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามตามตำนานแล้วประมาณปี 2420 นายคำซึ่งเป็นคนหนุ่มในช่วงนั้นได้ขุดหลุม ลงไปประมาณ1 ศอกนะครับเจอหม้อ2ใบประกบกันพอทุบหม้อออกนะครับปรากฏว่ามีพระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัยซึ่งมีน้ำหนักประมาณ7 กิโลกรัมชาวบ้านก็เลยมีแนวคิดที่จะสร้างพระธาตุเพื่อที่จะครอบองค์พระบุเอาไว้พุทธรูปองค์นี้ชาวบ้านก็เลยเรียกชื่อว่าเป็นพระบุตั้งแต่นั้นมาครับผม
และในวันนี้นะคะเอิญต้องขอขอบพระคุณ ท่านนายอำเภอวาปีปทุมนะคะ ที่ให้เกียรติพาเอิญและท่านผู้ชมไปเที่ยวในครั้งนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เอิญขอตัวลาไปก่อน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เอิญและพี่ๆทีมงานกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ชาวตำบลแคนอำเภอวาปีปทุมยินดีต้อนรับเฮ้